เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา
เทศบาลตำบลฟ้าฮ่ามร่วมกับ สภาวัฒนธรรมตำบลฟ้าฮ่ามองค์กรผู้สูงอายุขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ
ฟังธรรมะจากหลวงตา เสริมชีวา ให้สุขสดใส
ซึ่งเป็นประเพณีทางพุทธศาสนาที่สำคัญ
ยึดมั่นหลักธรรม
สมควรอนุรักษ์ไว้และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
คำสอนไว้ให้ภูมิใจ
โดยจะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง
ความด ី รีบทำกันไว้
พระสงฆ์จำนวน สิบเก้ารูป
หญิงชายอย่าได
ในวันเสาร์ที่สาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
้นาย
ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป ณ วัดขจาวหมู่ที่สองตำบลฟ้าฮ่ามอำเภอเมือง
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา
จังหวัดเจียงใหม่ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลฟ้าฮ่ามโทร
ทำบุญด้วยจิตศรัทธา ผล บุญพาให้เราสุข
ศูนย์ห้าสาม สองสี่หก หนึ่งแปดสี่ ต่อหนึ่งสองสาม
จะทำการใด นำชัยในสิ่งดี ทำบุญให้ทานวันนี้ ไม่มีใครว่าใครชัง